ประมาณ 10 กว่าโล ยาวประมาณ 2 เมตร 2 เมตรรั่ว
โอ้โห 2 เมตรรั่วนี่
ประมาณ
ประมาณ 2 เมตร
ไหนถึงไหนกันเนาะ เจียบผมเลยนี่
นั่น
10 นาทีนะ
ไม่ เพื่อมันไปลอยอยู่ใต้เตะพวกนี้หนัง อันไหนวงนั้นเด้อ เดี๋ยวไปจานวะ
วันนี้นายอำเภอก็เลยสั่งให้ลงพื้นที่เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริง เมื่อกี้ที่เข้ามากับสมาชิก อส. แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงชาวบ้านนะ ก็เจอจริงๆ ค่ะ เจอจริงๆ แต่พอคนในสถานการณ์ที่ว่าคนเยอะๆ แบบนี้มันได้ยินเสียงดังนะคะ มันก็ได้ลงไปข้างล่าง ใต้พื้นล่างน้ำอะค่ะ แล้วก็ยังไม่ขึ้นมา แต่จากหลักฐานที่เห็นจริงๆ ก็คือมีจระเข้จริงๆ ค่ะ แล้วก็ลำดับต่อมาพี่ก็ได้ประสานไปทางประมงจังหวัด ประมงจังหวัดในการที่จะเข้าไปตรวจสอบฟาร์มจระเข้นะคะ แล้วก็จะเข้ามาดูพื้นที่จริงนะคะ แล้วก็ความคืบหน้ายังไงนะคะ เราก็ทางนี้นะคะก็ได้ทางกำชับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ให้ช่วยกันเฝ้าระวัง เพื่อที่จะคอยเตือนชาวบ้านนะคะ เรื่องที่จะมาหาปลานะคะ เผื่อจะเกิดอันตรายอะไรได้ แล้วก็ได้ประสานไปทาง อบต. ปากคมนะคะ ให้ดำเนินการจัดทำป้ายประกาศเตือนชาวบ้านที่จะลงไปหาปลานะคะ
เนี่ยครับ เริ่มดำเนินการวางแผนการเฝ้าระวังแล้ว แต่เป็นจระเข้จริงๆ แน่นอนแล้วครับ สายตาไม่ต่ำกว่า 40 กิโลอะผมว่า ยาว เพราะเรามองจากหัวมัน ก็ประมาณได้ว่าความยาวน่าจะไม่น้อยกว่า 2 เมตรนะผมว่า เพราะตอนมันเล่นน้ำ เห็นชัดเลยเมื่อกี้
ผมนอนอยู่บ้านถึงกรรมการนั่นตัวมายิงเก้กับผมมาถึงก็กว้าวอยู่ทวงแล้วก็
ครับ
มีคนกว้าวอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ถึงกับว่าคนกว้าวถึงกับผมมาถึงกับถึงมันว่านี่ว่าการลงในน้ำเลยครับผมไปถึงเห็น ผมเห็นเพียงแต่เห็นว่าเป็นว่าโรวาเก้พอโรวาเก้ก็ผมยิงเลย
ยิงไกลได้ครับมึง
ยิงกับลูกโทกันนะ แต่ยิงไม่ตกมันเกินเชื่อมันยิงเกนไม่ตกมันว่าไม่จ่าย
ยิง ระยะกี่เมตรได้ครับที่ว่าลุงยิง
ประมาณไม่เกิน15 เมตรนี่
ไม่เกิน15 เมตรไม่ถูก
ไม่เกินเพื่อว่ามั่นใจหลานนี่รู้เลยว่า
อืม
ตรงเปล่าเลยเพราะว่าถ้าตกว่าก็คือตรงเนียนเจ๊กๆมาปลาตายเพราะนอนไม่รับเลยคือน้อง